ถ้าโอกาสปานกลางอันนี้ผมกดอันนี้ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าโอกาสน้อยมันก็อ้าวได้ชุดคาบุกิเฉยฮะ
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปานนท์จากช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาผู้ชมครับก็คือกิจกรรมสืบสานตำนานคาบุกิผู้ชมครับก็คือสืบสานตำนานอสูรร้ายนะชุดคาบุกิกลับมาแล้วผู้ชม แต่ว่ามีของพิเศษนะครับผู้ชมมีกระเป๋าหน้าคาบุกิใหม่มาด้วยผู้ชมครับผมก็ จะมารีวิวกิจกรรมผู้ชมว่ามีสูตรลับไหมและสุ่มยังไงถึงจะได้ผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชุดคาบุกิผู้ชมครับนี่ก็เป็นโอกาสแล้วท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากได้หัวคาบุกิผู้ชมครับมาแล้วท่านผู้ชมคาบุกิคาบุไก่เนี่ยมาแล้วท่านผู้ชมก็ไปดูคลิปกันเลย โอเคท่านผู้ชมกดเข้าตรงนี้ท่านผู้ชมสืบตำนานเนี่ยท่านผู้ชมกดเข้ามาเลยครับท่านผู้ชม จังหวะนี้เราก็จะมาลุ้นคาบุกิคาบุไก่ท่านผู้ชมว่านี่คือกระเป๋าท่านผู้ชมไม่ใช่หน้ากากนะครับมันเป็นกระเป๋าคาบุกินะท่านผู้ชมนี่ไง กระเป๋าคาบุกิท่านผู้ชมแบบใหม่ท่านผู้ชมแล้วก็มีเป็นเซตคาบุกิแล้วก็มีเซตอื่นด้วยท่านผู้ชมก็คือของรางวัลอะไม่มากมายท่านผู้ชม มีทั้งของดีและของเกลือท่านผู้ชมมีกระเป๋าใหม่ด้วยท่านผู้ชมครับนี่ มีกระเป๋าตัวนั้นด้วยท่านผู้ชมแล้วก็มีสเก็ตบอร์ดมีนู่นมีนี่ท่านผู้ชมก็ กิจกรรมนะครับก็คือจะมีการสุ่มชมระยะเวลากิจกรรมเริ่มแต่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบหกท่านผู้ชมครับเปิดเพื่อรับรางวัลโดยแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะครับแบบธรรมดากับแบบพิเศษแบบพิเศษมีโอกาสได้รางวัลหายากสูงคือสูงกว่านะครับหินนำโชคใช้เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้รางวัลใหญ่สามารถใช้ได้กับทั้งธรรมดาและแบบพิเศษท่านผู้ชมของรางวัลจะถูกส่งไปยังห้องแต่งตัวโดยอัตโนมัติท่านผู้ชมหากพบปัญหาก็คือติดต่อ call center ท่านผู้ชมก็คือ มีแบบธรรมดากับแบบพิเศษท่านผู้ชมครับก็รางวัลใหญ่ถ้าแบบพิเศษมีโอกาสได้รางวัลใหญ่ท่านผู้ชมครับเนี่ยก็คือคาบุกิและแบบธรรมดาก็มีโอกาสได้นี่ท่านผู้ชมครับแต่ว่า หินนำโชคครั้งแรกกดฟรีท่านผู้ชมแนะนำให้กดครับท่านผู้ชม นี่โอกาสน้อยโอกาสปานกลางโอ้โหมีแต่โอกาสน้อยกับโอกาสปานกลางท่านผู้ชม ถ้าโอกาสปานกลางอันนี้ผมกดอันนี้ก่อนดีกว่าท่านผู้ชมครับเพราะว่าถ้าโอกาสน้อยมันก็อ้าวได้ชุดคาบุกิเฉยฮะ สามสิบเก้าเพชรออก อ้าว ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ คือกดไอ้ตรงสามสิบเก้าเนี่ยมาที่พอกดแล้วว่าโอกาสน้อยกับโอกาสปานกลางเลยเลือกกดโอกาสปานกลางท่านผู้ชมเพราะมีโอกาสมากกว่าคือกดทีเดียวได้ชุดคาบุกิเลย สามสิบเก้าเพชรเองนะ เฮ้ยเอาจริง ไหนเอาไปดูท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่งคือแบบ เอาจริงดิ อะไรกันครับ สามสิบเก้าเพชรเองนะผู้ชม เฮ้ยคาบุกิเป็นไงผู้ชม สามสิบเก้าเพชรได้ชุดคาบุกิผู้ชมเออ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย บางทีก็เวอร์เกินผู้ชมคือแบบ ก็เวอร์เกินนะครับชุดคาบุกิครับสามสิบเก้าเพชร เฮ้ยผู้ชม แต่จริงๆผมอยากได้กระเป๋ามากกว่าผมไม่ได้อยากได้ชุดคาบุกิเท่าไหร่เลยผู้ชมแต่ว่าก็ได้แล้วครับก็คือสามสิบเก้าเพชรผู้ชม สุ่มกันไปเท่าไหร่ครับผมสุ่มสามสิบเก้าเพชรได้ชุดคาบุกิ เมื่อวานนี้ที่ผมแจกบัตรเกน่าไปถ้าใครยังไม่ใช้ก็ลองเอามาสุ่มดูผู้ชมครับ สามสิบเก้าเพชรออกชุดคาบุกิแล้วผู้ชมครับก็ เราก็จะไปลุ้นกระเป๋ากันต่อผู้ชมครับมานี่ครับผู้ชมครับก็ ดูที่กระเป๋าจะออกมาผู้ชมใช้สิบเก้าเพชรก็คือสุ่มฝั่งไหนก็มีโอกาสได้หมดผู้ชมชุดคาบุกิไม่จำเป็นต้องฝั่งนี้นะครับฝั่งสามสิบเก้าเพชรก็ได้ผู้ชมเมื่อกี้ผมสุ่มทีเดียวสามสิบเก้าเพชรได้เลยก็ กดโอกาสอันนี้โอกาสปานกลางอยู่นี้ครับ ได้แล้ววะคราวนี้อ่ารองเท้าผู้ชม จริงๆผมคาดหวังให้ได้เป็นกระเป๋าผู้ชมไม่ได้กระเป๋าผู้ชมก็ไม่เป็นไรผู้ชมครับก็ สามสิบเก้าเพชรได้ สามสิบเก้าเพชรได้ชุดคาบุกิเออ เออผู้ชมคาบุกิสามสิบเก้าเพชร โอ้สงสารคนที่แบบว่าหมดไป ห้าพัน หกพัน เพชรเลยผู้ชมมันเมื่อก่อนตอนมาแรกคนหมดไป ห้าพัน หกพัน เพชรกันเยอะมากผู้ชมครับคือกว่าจะได้ชุดเนี้ย คือคุณหมดกันเยอะมากอะแต่ว่าคือ สามสิบเก้าเพชรออกผู้ชมครับคือแบบอือหือ อ่า ก็ไม่รู้จะพูดไงผู้ชมครับคือมันออกง่ายเหมือนได้ฟรีเลยผู้ชมคือแบบ เห็นผมมีร้อยยี่สิบแปดเพชรผมก็นึกว่าผมจะไม่ได้อะไรผู้ชมครับได้ชุดคาบุกิเฉยแล้วก็ชุดคาบุกิเนี่ยปกติเขาชอบไปแต่งตัวนะครับเอาไปแต่งแบบว่ารวมกับชุดอื่นกันผู้ชมเพราะว่ามันเป็นแบบว่าหลักๆกับชุดเนี้ย คนชอบอะคือหัวผู้ชมกับเสื้อผู้ชมแต่ว่าเขาจะไม่ใส่รวมผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะใส่แยกกันนะผู้ชมครับก็คือแบบว่า คนมักจะเอาชุดอะไปใส่แยกผู้ชมครับกับหลายๆอย่างหลายๆชุดผู้ชมหลักๆก็จะมีกล้ามเนี่ยที่ว่าคนใส่บ่อยผู้ชมก็คือแบบว่าจะใส่คู่กับกล้ามนะครับผู้ชมเพราะว่ามันจะดูเท่นะผู้ชมครับก็คือชุดคาบุกิเนี่ย หลักๆเอาหัวคาบุกิมันเป็นอะไรที่แบบว่าเมื่อก่อนคนบอกว่าแพ้กันเยอะผู้ชมครับสำหรับหัวมันนะ ถ้าถามว่ามันเป็นอะไรครับพี่คือ มันน่าจะ เป็นความเท่ของหัวคาบุกิผู้ชมครับคือแต่ว่ามันใส่กับไหนมันก็โอเคผู้ชมครับนี่ เอซุสผู้ชมแต่หลักๆที่คนใส่กันบ่อยที่สุดคือเอซุสกับคาบุกิผู้ชมแต่เซตนี้แต่นี้ถ้าเกิดใส่จะดูเหมือนเป็นคน เอ่อไม่ค่อยใช้สายเติมเท่าไหร่ผู้ชมเพราะว่าคือเอซุสเนี่ยมันราคาถูกมากผู้ชมแล้วก็ คาบุกิมันก็ <laughs> ออกง่ายมากผู้ชมโอ้โหแต่ว่า layer ดีผู้ชมครับคือเหมือนก็ว่าพอเอามาใหม่ layer มันดี layer ตรงเส้นผมตรงอะไรผู้ชมครับแต่ผมว่าหน้าหน้าตามันน่ากลัวไปหน่อยนะ แต่ไม่รู้ทำไมคนชอบกันเยอะผู้ชมคนส่วนใหญ่ชอบคาบุกิกันมากผู้ชมครับผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมแต่ว่าสามสิบเก้าเพชรเอาคาบุกิผู้ชม ก็ไม่ต้องคิดมากผู้ชมแล้วก็เซตเนี้ยที่คนใส่กันเยอะผู้ชมเสื้อนะหมายถึงเสื้อ จะใส่กับหัวคาบุกิส่วนใหญ่จะมีคนใส่เสื้อนักบอลกันเยอะด้วยผู้ชม แต่หลักๆกางเกงเนี่ยส่วนใหญ่นะผู้ชมครับผมเห็นเขาชอบใส่กันถ้าเกิดไม่ใช่กางเกง ยากุซ่าก็จะเป็นกางเกงปีกนกท่านผู้ชมครับที่ว่าจะใส่คาคาบุกิกันนะ หลักๆที่เห็นเยอะๆท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เอาว่ากางเกงปีกนก เดี๋ยวผมหาสักเซตกัน เออปีกนกผมหาย อ้าวอยู่ไหนปีกนก อ้าว หืม อ้าวไม่มี หรืออยู่ล่างสุด กางเกงปีกนกหาย หืม ปกติมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ เอาเจอแล้วท่านผู้ชมครับนี่ครับกางเกงปีกนกท่านผู้ชมแล้วก็รองเท้านี่ก็ หลักๆก็จะใส่รองเท้าบาวันกันเอ้ยรองเท้า RUOK ท่านผู้ชมแต่ว่าปกติแล้วผมชอบเซ็ตเก่าๆท่านผู้ชมครับเซ็ตเมื่อก่อนเลยก็คือรองเท้าแตะท่านผู้ชมครับ เมื่อก่อนในตอนสมัยยุคที่ว่า พี เอ็กซ์ ยุค พี เอ็กซ์ ยังแบบว่าเป็นนักแข่งท่านผู้ชมครับคือรองเท้าแตะเนี่ยดังมากท่านผู้ชมส่วนใหญ่คนจะใส่กันเยอะท่านผู้ชมครับก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมครับการแต่งตัวคาบุกิในแบบของผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนี่ เออคาบุกิสามสิบเก้าบาท <laughs> เอ้ยสามสิบเก้าเพชร สุดจัดท่านผู้ชมครับทีเดียวออกครับท่านผู้ชมเกือบไม่พูดเยอะครับเจ็บคอครับคือแบบทีเดียวครับท่านผู้ชมคือแบบ สามสิบเก้าเพชรออกคาบุกิอะครับเออ เออเดี๋ยวหัวเราะอยู่นะ สามสิบเก้าเพชรออกคาบุกิครับ เฮ้ยท่านผู้ชมก็ลองไปสุ่มดูท่านผู้ชมก็อย่างที่บอกกดหินก่อนท่านผู้ชมครับกดหินฟรีครั้งแรกก่อนแล้วดูฝั่งไหนมันมีโอกาสเยอะกว่ากัน ถ้าโอกาสน้อยก็โอกาสปานกลางให้กดโอกาสปานกลางแต่ถ้าเกิดเจอคำว่าโอกาสมากหรือว่าโอกาสสูงสุดเนี่ยให้กดคำว่าโอกาสมากหรือกดคำว่าโอกาสสูงสุดนะท่านผู้ชมเพราะว่า มันมีโอกาสมากกว่าคือถ้าเจอโอกาสมากโอกาสสูงสุดอะแน่นอนว่าโอกาสออกมาต้องมากกว่าอยู่แล้วผมของผมแค่โอกาสปานกลางยังออกคุณผู้ชมครับในทีเดียวคุณผู้ชมครับผมก็แบบ เออ ดวงมันดีก็อย่างนี้แหละครับผู้ชม <laughs> ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายลองสุ่มกันดูนะครับ